สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับ ก็วันนี้นะฮะมันมีฟีเจอร์ใหม่มาเกี่ยวกับไข่นะครับผม ก็จะทุกคนจะสามารถดู list ไข่ได้แล้วว่าไข่ที่เราเก็บมาเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะ ไข่ที่เราเก็บมานะตอนนี้เนี่ยนะครับ มันจะฟักโอกาสที่จะฟักออกมาเป็นตัวเนี่ยจะได้เป็นตัวอะไรบ้างนะครับผมอันนี้คือหน้าไข่นะครับผมจิ้มให้ดูนี่นะครับ อันนี้เป็นไข่7กิโลนะครับพอดีผมมีแต่ไข่7กิโลกับไข่12กิโลนะครับ อันนี้ไข่7กิโลนะครับ ก็นี่เห็นไหมครับ ก็จะมี มันจะมี list ออกมาเนี่ยนะครับ อย่าง list แรกเนี่ยนะครับ หนึ่งที่เป็นรูปไข่1อันเนี่ยนะครับ มันก็จะหมายถึงความยากหรือความง่ายนะครับ1ก็จะน่าจะเป็นความง่ายในการฟักออกมานะครับ ก็คือโอกาสนั่นแหละนะฮะโอกาสที่เราจะฟักได้เป็นเนี่ยเจ้าไอ้โกเลมเนี่ยนะครับ นะฮะ มีโอกาสสูงเลย แล้วก็ต่อมาก็คือจะเป็น พวกอะไรอาโรล่านี่เห็นไหมครับ อาโรล่าก็จะมีโอกาสเจอด้วยนะครับ อาโรล่าอย่างไอ้อะไรนะสตันฟิตอะไรพวกนี้นะครับ ก็มีโอกาสเจอด้วย แต่ว่าโอกาสเจอของไอ้ อะไรนะไอ้โกเลมอาโรล่าเนี่ยเจอเยอะที่สุดนะครับ แล้วก็จะมีนี่ฮะน้องอะไรไนเทลใช่ไหมครับไนเทลก็จะอยู่ในระดับ3นะฮะ แล้วก็จะมีไอ้สกังนะฮะ อยู่4ดาวนะฮะแล้วก็ไอ้ตัวน้ำแข็งเนี่ยนะครับ อยู่5ดาวเลย ก็คือโอกาสฟักในตัวเนี่ยตัวสุดท้ายเนี่ยยืดยากมากประมาณนั้นนะฮะ อ่ะก็จะประมาณนี้ทีนี้เราก็จะไม่ต้องถามว่าเอ้ย ช่วงนี้ไข่นะฮะฟักเป็นตัวอะไรนะครับ ก็เปิดดูได้เลยนะครับ แต่ว่าไข่เก่านี่นะครับ มันจะยังไม่มีนะนี่อันนี้ผมไข่ใหม่เมื่อเดือนนี้นะครับ อันนี้คือวันที่4นะเดือน4วันที่8นะครับ แต่ไข่เก่าๆยังไม่โผล่เลยนะฮะอันนี้ของเดือน3ไม่โผล่เลยนะครับ เนี่ยนะฮะไม่มีเลยนะฮะเนี่ยไม่มีเลยนะฮะ ก็ แสดงว่าในอนาคตนะครับนี่อันนี้ไข่12กิโลไข่12กิโลนะฮะระดับ1ก็จะเจอตัวอะไรบ้าง นะฮะระดับ2กุ้ง <laughs> คืออีกุ้งมึงไปอยู่1ได้ไหม <laughs> แหมฟักยากบ้าบออะไรล่ะ <laughs> นะฮะแล้วก็ระดับ3จะเป็นเนี่ยนะฮะจระเข้อะไรพวกนี้นะฮะ แล้วก็ระดับ4นะฮะจะเป็นไอ้ ไอ้มังกรมืดนะครับ ว่าไปนะฮะไข่เก่าจะยังไม่เกิดนะครับเพราะฉะนั้นฟักไข่เก่าออกไปก่อนนะฮะแล้วไข่ที่เกิดจากอีเวนต์ก็จะไม่เหมือนกันอีกนะครับเช่นเราเก็บไข่ไว้ในช่วงอีเวนต์นะฮะพอฟักออกมาก็จะเป็นไข่อีเวนต์นะครับจะไม่ได้เป็นไข่อีเวนต์ใหม่หรือไข่ใหม่อะไรเงี้ยนะครับมันจะเป็นแบบนั้นนะครับผม เนี่ยอย่างเช่นอย่างเนี้ยไข่เก่ามันยังเป็นตัวเก่าอยู่มันไม่บอกนะฮะอันนี้ไข่ใหม่แล้วมันบอกประมาณนั้นนะฮะสมมุติว่าช่วงอีเวนต์เขาบอกว่าฟักไข่แล้วจะได้ตัวที่1นะครับแล้วเราเก็บไข่ไว้ยังไม่ได้ฟัก ไปฟักนอกอีเวนต์เนี่ยก็จะได้ลุ้นตัวในอีเวนต์นะครับประมาณนั้น ไข่ที่อยู่ในอีเวนต์ต้องเก็บในอีเวนต์เท่านั้นนะครับจะฟักตอนไหนก็ได้แต่ต้องเก็บในอีเวนต์นะครับอันนี้ก็จะสะดวกขึ้นนะของใครยังไม่ขึ้นก็ลองดูว่าเป็นไข่เก่าหรือไข่ใหม่นะครับ อันนี้ดูกันได้นะครับสั้นๆวันนี้ก็คงประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวคงมีข่าวอะไรอีกถ้ามี ฟีเจอร์อะไรใหม่ๆแบบนี้ผมก็จะมาบอกเป็นข่าวสั้นๆ short news แบบนี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ